เราเรียกว่าการจัดการ worksheet ครับ นะครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่าทั้งก้อนเนี่ยเราเรียก workbook เนาะ
ค่ะ
อ่าส่วนแผ่นใครแผ่นมันเนี่ยเขาเรียก worksheet สมมุติว่าวันดีคืนดีนะเราอยากเอาวินัยมาอยู่หน้าสมชายนะเรากดค้างไว้ครับ แล้วดึงมาปล่อยหน้าสมชายปึ๊บ อ่าลองดูครับ เห็นไหมมันจับย้ายได้ อ่า
ย้ายย้ายฝ่าย
จับจับย้ายได้เปลี่ยนชื่อได้ Copy ได้ด้วยอ่าลองดูนะฮะเช่น ผมจะ Copy เป็นวินัยสองคนนะคลิกขวา คลิกขวานะครับ อ่า รับโทรศัพท์ก่อนเชิญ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  อ่าเนี่ยก็ก็คือ worksheet ใคร worksheet มันเวลาเราทำบัญชีแยกนะฮะ ว่านี่ของลูกน้องชื่อวินัยนะจ่ายเงินไปเงินเดือนแค่นั้นแค่นี้วันนั้นจ่ายแค่นั้นบันทึกไว้หมดเลย นะครับค่าโรงค่าแรงอย่างเงี้ยวัสดุอย่างเงี้ยว่าไปนี่เป็นยกตัวอย่างเฉยๆนะครับอ่าต่อมาครับ ถ้าอยากจะ copy worksheet ทำได้นะครับคลิกขวาครับพี่คลิกขวาลองคลิกขวาดู
นี่ค่ะ
อ่าคลิกขวาปุ๊บ คลิกขวาคลิกขวาคือคลิกฝั่งนี้นะฮะฝั่งนี้
อ๋อ
มาขวาใช่ฮะอ่าพอเราคลิกขวาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันจะมีคำสั่งย้ายหรือ copy ไหมฮะ
คัดลอกอะไรอย่างนี้
อ่านั่นแหละครับ
ย้ายคัดลอก
ใช่ฮะลองคลิกดูฮะ ปุ๊บมันจะเด้งมันจะเด้งขึ้นมาถามแบบนี้ ให้เรา กดคำนี้ครับ
สร้างสำเนา
อ่ามันจะสร้างตัวปลอมขึ้นมาอีกตัวหนึ่งแล้วกดโอเค
คลิกเลยนะคะ
ครับ
กดตกลง
อ่า เกิดอะไรขึ้นครับ
สอง
อ่ามันจะมีสองอันเห็นไหมฮะ ทีนี้ยังไงต่อเราก็เปลี่ยนชื่อครับโดยการ double click เข้าไป
นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ที่เดิม
ใช่ครับ สมมุติว่าเราบอกว่าวินัยคนนี้คนละนามสกุลกับคนนี้นะเราบอกว่าคนนี้วินัยนามสกุล อาจองค์คนนี้วินัยองค์อาจสมมุติฮะเราก็เติมวินัยองค์อาจอย่างเงี้ย ชื่อดันคล้ายกันอย่างเงี้ยแต่คนละนามสกุลก็ได้ครับอย่างเงี้ยเปลี่ยนชื่อฮะ หรือ double click ก็ได้ครับอันเดียวกันอ่าแล้วพิมพ์ชื่อใหม่ไปเลย
นี่นะคะ
ครับ
ลองสองดูนะ
อ่าลองดูลองดู
กดอย่างนี้อย่างเดียวเลยนะคะหรือว่าต้องลากแผ่นใหม่เลย
เอ่อไฮไลท์ก็ได้ครับหรือ double click ก็ได้ครับ double click คือแต๊กๆสองครั้งติดกัน อ๋อถ้าเราเป็นอย่างนั้นไปแล้วนะครับให้เราไฮไลท์เองครับโดยการ โดยการ เลื่อนอันนี้ก็ได้ครับเลื่อนอันนี้นี่ฮะ เลื่อนไปลบก็ได้ครับ อย่างนี้
นี่นะคะ
ใช่ครับ
ลบเหรอ
อ่าลบไปซ้าย เต๊กๆสองครั้งครับ อ่าแล้วก็โทษนะลูกศรจะอยู่นี่ฮะ
อืมนี่ใช่ไหม
ใช่ฮะ
กดซ้ายหรือขวาก็ได้
อ่าใช่ลองดูฮะ ถ้าเราอยากลบตรงไหนก็ไปวางเมาส์ตรงนั้นแล้วกดลบตัวนี้ นั่นแหละมันก็ลบทิ้งทีละจุดทีละจุด นะครับนี่การเลื่อนลบด้วยคีย์บอร์ด นะครับแต่ถ้าอย่างเงี้ยคือลบครั้งเดียวเลย อุ้ยผิดผิดผิด ถ้าถ้ามันไฮไลท์หมดเมื่อไหร่เนี่ย มันไปหมดเลย ครับลองดูฮะ
อ๋ออย่างนี้คือ ตัวเดียวใช่ไหม
ใช่ฮะอ่าถ้าเราจิ้มแล้วก็ถ้าสมมติมีข้อความเยอะ เราลบอย่างเงี้ยคือตัวเดียว อ่าทีละหนึ่งตัวถ้าตกลงก็ enter เลยมันก็จำไปเลยฮะ นั่นแหละครับมันก็จำชื่อนี้ไปแล้ว หรือว่าคลิกที่อื่นก็ได้มันก็จำชื่อไป ลองดูฮะนะฮะมันจำชื่อไปแล้ว นะครับ
คืออันนี้มันมีสองสองสอง step เลยใช่ไหม
ใช่ครับ อ่าโอเคเนาะนะครับนอกจากนี้ไม่พอนะครับมันใส่สีได้ด้วยครับ เช่น สมมุติว่าต้องการวินัยสองเนี่ยเป็นสีแดงนะฮะเราคลิกขวาครับ อ่าเลือกคำสั่ง tab color ครับ อ่าเลือกมาหนึ่งสีครับ สีอะไรก็ได้ที่เราชอบนะฮะ พอเลือกสีเสร็จเรียบร้อยนะครับลองไปคลิกที่อื่นหนึ่งครั้งครับ นั่นแหละมันจำสีไปแล้วฮะ
นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นี่มันจะจำสีไปเลย อ่าลองคลิกดูลองคลิกที่อื่นหนึ่งครั้งนะฮะมันจะกลายเป็นสีที่เราต้องการเห็นไหมฮะ วันหลังมาเราจะจำได้ว่าของวินัยสีส้มนะอย่างเงี้ย
อืม
ครับมันก็ง่ายขึ้นเร็วขึ้น ดูแค่สีก็รู้เลยอย่างเงี้ย โอเคเนาะอ่าอันนี้คือเรื่อง worksheet นะครับการจัดการ worksheet นะครับเราสามารถจับย้ายได้ นี่ทบทวนนะครับจับย้ายได้ ฟืบดึงมาปล่อยที่อื่น ครับ เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้โดยการดับเบิลคลิก
อ้าวทำไม ย้ายมาทางนี้แหละ
อ่าดับเบิลคลิกแต๊กๆแล้วก็พิมพ์ชื่อใหม่ได้
พอเราพิมพ์เสร็จแล้วก็ enter ใช่ไหม
อ่าพิมพ์ชื่อเสร็จ enter มันก็จำชื่อไป
อืมก็คือเราเปลี่ยนชื่อตรงนั้นได้ไปเลย
นะครับ ใช่ เปลี่ยนชื่อ copy ใส่สีอ่า copy มาดูวิธีการ copy ก็เหมือนเดิมคลิกขวา เลือกคำสั่ง copy คัดลอกย้ายเนี่ยอันเดียวกันนะฮะ
คัดลอกย้าย
ใช่ฮะ แล้วก็ติ๊กข้างล่างตัวนี้
ของเรา
อ่าแล้วก็โอเคใช่มันก็สร้างใหม่ขึ้นมา นี่การ copy นะครับ แล้วก็เพิ่มใหม่ได้นี่เพิ่มใหม่คือตัวนี้ บวกเพิ่มใหม่
ไม่ได้
ครับบวกไปว่าเพิ่มใหม่ ถ้าเพิ่มใหม่ไม่ตั้งชื่อเครื่องจะตั้งชื่อให้เองครับ นี่มันจะตั้งชื่อไปเรื่อยครับเนี่ย มันตั้งให้เองเลยชีตแปดชีตเก้าอะไรก็ว่าไป นะครับ
สมมติว่าถ้าเกิดเราเอาที่ของเขาเราก็
แต่ผมคลิกไปเลยแล้วเปลี่ยนชื่อใหม่
คลิก
ครับแต่
แล้วก็ทำสีแถบอะไรประมาณนี้ได้
ได้อ่าใช่ครับเอาของเขาไปเลยก็ได้ครับ
ลองดู
ครับลองดูฮะ ใส่สีใหม่ก็ได้ครับ
แล้วใส่สีปุ๊บ อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็คลิกชีตอื่นมันก็เปลี่ยนสีไปเลย อ่าอย่างเงี้ย
อืม
ใส่สีลบทิ้งก็ได้อ่าสมมติผมจะลบทิ้ง ผมเปลี่ยนใจแล้วชีตแปดไม่เอาแล้วคลิกขวา ลบเลย
สมมติว่า
ลองลบดูฮะใช่ครับ
ลบตัวนี้ใช่ไหมคะ กดคลิกเลยนะ
ใช่ครับ มันก็จะหายไปคลิกซ้ายฮะคลิกซ้าย อ่ามันถามว่ายืนยันไหมจะลบไหม ลบเลยครับ
ก็ก็โอเค
นี่หายไปแล้ว อย่างนี้แปลว่าอะไรแปลว่าเป็นการฉีกหนังสือทิ้งแค่หน้าเดียว แต่ทั้งเล่มยังอยู่ไง อ่านี่คือทั้งเล่มของเขาแต่อันนี้คือทิ้งหน้าเดียว เนาะ อ่าโอเค แบบนี้นี่ลบ worksheet นะครับยากไหมฮะ
ไม่ไม่ค่อยไม่ค่ะ
เนาะอ่าไม่ผมว่าไม่เท่าไหร่นะอันนี้
แต่มันแต่หนูเองยังไม่ค่อยคล่อง
นะครับ ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวพอเราใช้งานทุกวันจะคล่องเอง ทำไปทำมามันก็วนอยู่อย่างนี้แหละ มันวนเวียนอยู่อย่างนี้นะครับแรกๆจะงงๆหน่อย นะครับอ่านี่การทำงานกับ worksheet เพิ่มลบย้าย Copy ใส่สี
ไปเปิดหัดทำที่บ้าน
ครับล็อกก็ได้นะรู้สึกจะมีคำสั่งล็อกด้วยเดี๋ยวผมล็อกดู นี่นี่นี่ protect sheet นี่ไง ป้องกันแผ่นงาน อ่ะลองดู
คลิกเลยนะ
ครับคลิกเลยฮะ อ่าเดี๋ยวนิดนึงครับยกเลิกก่อนฮะอ่ายกเลิกคือกดตัวนี้ครับ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้คือยกเลิกครับอ่าโอเค ลองลองพิมพ์คำว่า เอ่อ ลองพิมพ์ว่าความลับ
อ๋อพิมพ์ตรงนี้
อ่าลองพิมพ์ความลับ อ่าความลับแล้วก็ตัวใหญ่ไว้
Enter เลยไหมคะ
ครับ นี่นะนี่หน้าหน้าหน้านี้สมมติว่ามีความลับนะครับ ผมจะล็อกไว้ไม่ให้คนอื่นดู หรือแก้ไข
อืมแล้วก็เอาตัวใหญ่เลย
ครับ อ่า โอเคแล้วก็คลิกขวาครับ คลิกขวาที่ worksheet ของเขาฮะ
ตัวนี้เหรอคะ
ตัวตัวตัวนี้ฮะตัวที่เราใช้อยู่ปัจจุบันนี้คือตัวนี้ใช่คลิกขวาครับ เลือกคำสั่งปกป้องแผ่นงานครับ protect sheet นะครับ
นี่
ครับ
กดออกตกลงนะ
อ่ากดซ้ายตกลงนะ ปึ๊บ เขาจะเด้งขึ้นมาอย่างนี้ให้เราใส่รหัสผ่าน ลองใส่คำว่าหนึ่ง สอง สามฮะลงไปรหัสผ่านนะ หนึ่งสองสามแล้วกดโอเคครับ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งครับหนึ่งสองสาม แล้วก็โอเคฮะ โอเค อ่าคราวนี้คลิกไปที่
มันเขียนว่ารหัสผ่าน ไม่ใช่
อ๋อแสดงว่ากรอกผิดสองครั้งไม่เหมือนกัน เอาใหม่ครับ เอาใหม่
อย่างนี้แก้ไขไงเอาออกอ่ะ
เอ่ออ๋อครับเริ่มใหม่ รหัสผ่านอะไรฮะ อ่ะคลิกขวาครับ ปกป้องแผ่นงานครับ ใช่ครับใส่หนึ่งสองสามครับ อ่าแล้วกดตกลง แล้วก็หนึ่งสองสามครับ แล้วก็ตกลงครับ โอเคคราวนี้ลองไปคลิกชีตอื่นฮะ อ่าแล้วกลับมาคลิกที่เดิมเมื่อกี้ แล้วลองจะพิมพ์ต่อฮะ ดับเบิลคลิกจะพิมพ์ต่ออ่าลองดู เกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่ได้
มันล็อกไว้ อย่างนี้ส่งงานให้คนอื่นแล้วบอกให้ดูได้อย่างเดียวเขาทำอะไรไม่ได้แล้ว
เออถ้าบางทีเขาส่งงานสมมติว่า หนูจะมาแก้ตัวเลขอะไรเงี้ยแต่บางทีมันเข้าไม่ได้
ครับ อ่าเขาล็อกไว้
แต่บางบางบาง Excel ที่เขามานั่นอะไรเงี้ย
ครับ
คือเพราะว่าถ้าเกิดนั่นอะบางบางบางอย่างคือหนูพอจะแก้ตัวเลขได้อะไรเงี้ยแต่ก็ ไม่ค่อยนั่นอะไร
ครับ
แต่พอนั่นมันจะขึ้นอย่างเงี้ยอ๋อคือเขาล็อกไว้
เขาล็อกไว้ใช่เขาจงใจให้เราดูอย่างเดียวห้ามแก้ไข
บางอันมันจะขึ้นแบบว่า แก้ไขเพื่อเปิดการใช้งานอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าให้เราไปแก้ตัวตัวเลขได้อะไรได้
อ่าทำไมอันแสดงว่าเขายอมเขายอมให้แก้ต่อได้
อืม
แต่ถ้าขึ้นอย่างนี้เมื่อไหร่ปุ๊บ เรียบร้อย ล็อกเลย ดูได้อย่างเดียว <laughs> ทำอะไรไม่ได้เลยคราวนี้เช่นเราบอกว่าเราส่งยอดให้ลูกค้าว่า สามพัน บาทสมมตินะสมมติเฉยๆนะ เราบอกว่านี่ผมแจ้งยอดนะราคา สามแสนสอง อ่ะ เราส่งให้ลูกค้าแต่เรากลัวลูกค้าคนนั้นแก้เลขเราไง เราบอกให้เขาดูได้อย่างเดียวเราก็ใส่ไปเลยครับ นี่ ล็อกไปเลยเขาดูได้อย่างเดียวครับแก้ไขไม่ได้แล้ว อ่าเป็นการรับทราบยอดเฉยๆนะครับว่ายอดของคุณเนี่ยสามแสนสองนะ นะครับอยู่ๆคุณจะไปแก้ตัวเลขเป็นสามแสนหนึ่งไม่ได้ครับเพราะเราให้ดูได้อย่างเดียวครับ โอเคไหมฮะอ่าทีนี้มาดูวิธีการปลดล็อก คลิกขวาครับที่เดิมฮะ ที่ที่เดิมที่เราล็อกไว้ฮะแผ่นนั้นเนี่ย ยกเลิกการปกป้องข้อมูลครับนั่นฮะ เราก็ใส่หนึ่งสองสามไม่เหมือนเดิมฮะ แต่อย่าลืมจำรหัสผ่านไว้เองนะครับอันนี้ผมช่วยไม่ได้ครับ <laughs> ลืมแล้วลืมเลยนะฮะ นะครับ อ่าคราวนี้ลองพิมพ์ต่อนี่มันยอมนะฮะ โอเคไหมฮะนี่พิมพ์ได้แล้วอ่านี่คือการคลายล็อกออก นะครับ
เดี๋ยวต้องจำรหัสมันได้ค่ะ
ครับถ้าเราจำรหัสไม่ได้ลบทิ้งอย่างเดียวเลย เพราะผมก็ไม่รู้วิธีแก้ ล็อกได้อย่างเดียว
ครูต้องหาวิธีแก้ให้ลูกศิษย์
ครับ โอ้โหเอางั้นเลยจริงๆน่าจะมีคนเก่งอะทำเป็นเลยแต่ผมไม่เก่งขนาดนั้น ในการคลายล็อกกันนะ นะครับ
ใช่บางบาง Excel ที่เขาส่งมามันมันแก้ไม่ได้
ครับ
มันคือเขาล็อกอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเขาไม่ล็อกเขาส่งมานี่ ไม่ได้
ครับ คราวนี้ ลองปิดแผ่นงานนี้ไป วิธีปิดแผ่นงานให้เร็ว Ctrl W Ctrl ค้างไว้แล้วกดตัว ตัว W ฮะ
W
อ่า W ฝั่งนู้น
ไม่เลย
นี่นะ
นี่
ปึ๊บลองกดดูครับว่าเกิดอะไรขึ้น
W หรือ W
W ฮะเดียวกันฮะ นี่ฮะเขาจะถามว่าปิดงานไหม นี่วิธีปิดให้เร็ว เราบอกไม่ปิดครับไม่ไม่เซฟ
ตรงนี้ใช่ไหม
อ่าไม่บันทึก เร็วไหมฮะ นี่ อ่าหรืออีกวิธีหนึ่งคือกดตรงนี้
ออกเลย
ออกเลยคือปิดโปรแกรมไปเลย
<laughs> เดี๋ยวหนูใช้ประจำตัวเนี้ย
นะ อ้าวเหรอนะ อืม
ใช้ประจำเลยตัวเนี้ย
โอเคทีนี้กด Ctrl N
Control N
อ่าแปลว่าเริ่มงานใหม่ลองดูลองลองกดดูฮะ N อยู่ตรงกลางแถวนี้
ไม่เอ่ย
N N Norway แถวนี้ อ่าเห็นไหมเร็วไหมมาเลย นี่คือวิธีลัดเวลาปิด Ctrl W ลองปิดดู เร็วไหม ไปแล้วครั้งเดียว Ctrl N มาแล้วเร็วไหม เร็วขึ้นเยอะเลยนี่ รู้ได้ไงว่ามาใหม่สังเกตตัวนี้ให้ดี ตัวนี้เป็นสามนะ ลองกดอีกครับ Ctrl N นี่มาแล้ว นี่นี่มาเพียบเลยไหม โอเคไหม อ่าเรากด Ctrl W นะปิดไปแล้วไหม อ่าเวลาเวลากดกดครั้งเดียวพอนะอย่ากดรัวนะเพราะมันจะมาเยอะเกินไปนะครับเช่นอย่างนี้ เวลาผมปิด โอเคนะอ่านี่วิธีลัดนะ เร็วเร็วกว่านี้อีกเพราะปกติจะต้องมานั่ง เนาะจริงไหม
ใช่ค่ะ
เออมันเสียเวลาหลายครั้งไง
ไปสั่งเซลล์
เออ
อีกนาน
ใช่กว่าจะพิมพ์ได้โอ้ยหลายครั้งเหลือเกินแต่วิธีนี้ไม่ใช่เร็วที่สุดแล้วนะครับเราเรียกว่า key shortcut อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าเจอคำนี้อย่าตกใจ